วัสดีค่ะ กิฟนะคะจากรู้ใจวัยเกษียณค่ะ วันนี้จะมาสอนรุ่นใหญ่ส่งข้อความเสียงผ่านทางไลน์ไม่ต้องพิมพ์ให้เมื่อยแล้วนะคะ ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีส่งข้อความเสียงถึงเพื่อนในไลน์บางครั้งเราขี้เกียจพิมพ์ เราก็สามารถส่งเสียงผ่านไลน์ไปถึงเพื่อนของเราได้ วิธีการนะคะ ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ เป็นรูปไมโครโฟนนี่เองค่ะ จิ้มหนึ่งที เขาก็จะบอกว่าให้เราแตะค้างเพื่อบันทึกเสียง แตะตรงนี้นะคะที่เป็นสีเขียวค่ะ แตะค้างแล้วก็พูด พูดเสร็จแล้วค่อยปล่อยนิ้วออกมานะคะ เสียงของเราก็จะส่งไปถึงเพื่อนของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แดงเอ้ยเป็นไงบ้าง ทำงานหนักไหม แม่คิดถึงนะ นี่ค่ะ เสียงก็จะถูกส่งออกไปเลยนะคะ วิธีการลองเปิดเล่นดูนะคะ ให้มาที่ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือเล่นเสียงของเรา
แดงเอ้ยเป็นไงบ้าง ทำงานหนักไหม แม่คิดถึงนะ
อ่า นี่แหละค่ะ ก็จะง่ายมากๆเลย เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ ส่งเป็นเสียงถึงลูกหลานของเราได้เลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้รู้ใจวัยเกษียณด้วยนะคะ